เกมนี้ไม่มีวันเกลือ ใช่ครับผมเกมนี้ไม่มีวันเกลือนะครับผมเพราะว่าอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย ตอนนี้ช่องเรานะครับผมมีแปล skill แล้วก็รีวิวตัวละคร Bleach เทพมรณะเยอะมากมายเลยนะครับผมแค่เรากดมาที่ playlist นะฮะ แล้วก็กดที่รีวิวตัวละครนั่นเองนะครับผมมีตัวละครมากมายที่รีวิวเลยนะครับผมอย่าลืมมาดูกันได้นะครับผมตัวละครที่ทุกคนตามหาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะครับสวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาบอกกันนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับสายฟรีก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าการสุ่มหรือว่าการเล่นอะไรนะครับผมเกมนี้เขาแบบว่า support เราทุกทางเลยนั่นเองนะครับผมทำให้เราเล่นแบบง่ายๆไม่จำเป็นต้องเติมเยอะเราก็โหดนั่นเองนะครับเพราะว่าเราห่างหายกับการแนะนำข้อมูลไปเยอะนะครับเพราะว่าเราก็ทำรีวิวออกมาเยอะมากๆนะครับเลยเราลืม คอนเทนต์นี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าบางคนนะครับจะมีคอมเมนต์บอกว่าเราต้องมาเกลือกันอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยเกมนี้จะบอกว่าเกมนี้ไม่มีวันเกลือนั่นเองนะทำไมผมบอกไม่มีวันเกลือนะครับเราสังเกตนะครับทุกคลิปของผมนะเราสังเกตเลยนะทุกคลิปเลยนะที่ผมสุ่มนะครับสุ่มตัวละครนะก็ผมจะสุ่มแค่50 ครั้งนั่นเองนะครับผมก็คือ5รอบนะสุ่ม1ครั้งมันจะมีทั้งหมด2แบบนะครับคือสุ่ม1ครั้งแล้วก็สุ่ม10ครั้งนั่นเองนะนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบ10ครั้ง1ครั้งกับ10ครั้งนะเห็นไหมคือมันราคาเท่านี้เลยนะทุกคนราคาเท่ากับตู้ rate ธรรมดาเลยนะฮะซึ่งตัวละครนะครับผม UR ทุกตัวนะครับถ้าไม่เข้าใจไม่เห็นภาพนะครับแนะนำให้ย้อนดูที่มุมตัว i นะครับมุมขวานะครับอันนี้จะเป็นลองกดเข้าไปดูครับผมว่าผมอ่ะ จะบอกก่อนนะครับว่าการสุ่มตู้ rate ของตู้เกมเนี้ยมันไม่เกลือก็เพราะว่าการสุ่ม10ครั้งมันการันตีอยู่แล้ว 100% นะครับว่าจะออกเศษ UR แน่นอน5เศษนะครับซึ่ง UR ตัวธรรมดานะครับผมตัวที่แบบสุ่มในตู้ rate นะครับแค่30เศษเท่านั้นก็เราจะได้ตัวแล้วคือมันใช้เศษน้อยมากๆนะนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะนี่ครับทุกคนตัวตู้ rate นะครับผมเศษจะตันแค่30เศษเท่านั้นนะฮะเห็นไหมจะมีแค่30เศษเราก็เลยคิดดีๆนะครับผม 2,160 สุ่มได้5เศษใช่ไหมก็คือ5ครั้งนั่นเองนะฮะ5ครั้งทำไมถึงสุ่มได้5ครั้งครับผมเพราะว่ามันจะมีให้เราเก็บเศษจากกล่องนี้ครับผมกล่องนี้ครับผมเห็นไหมลองสังเกตนะครับมันจะมีเห็นไหมสุ่ม10ครั้งสุ่ม20ครั้งสุ่ม30ครั้งสุ่มถึงไม่มีสุ่ม30ครั้งดิมีสุ่ม50ครั้ง ก็คือ10ครั้งนะครับก็จะได้เศษนะฮะ สุ่ม20ครั้งก็จะได้เศษสุ่ม50ครั้งก็จะได้เศษซึ่งเราสุ่มแค่50ครั้งเราก็จะได้ครบ30เศษพอดีนะฮะ ซึ่งทุกตู้นะครับเราสามารถรับเศษได้ทั้งหมด3กล่องนี้นะฮะเนี่ยครบ50พอดีแล้วก็จะได้เต็มพอดีแล้วก็ครบ30เศษพอดีแล้วก็สามารถแลกได้1ตัวละครตัวละ2ดาวไปเลยนะฮะคือเราจะเพิ่มแล้วก็แล้วแต่เราเลยนะครับเราอยากได้ตัวนี้4ดาวเราก็อัพยกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆปั้นเข้าไปเรื่อยๆคือเกมนี้ไม่มีเกลือครับและผมแนะนำนะครับคนที่ไม่รู้สำหรับเกมนี้นะฮะแนะนำว่าเราควรมีตัว UR ไว้ทุกตัวนะครับทำไมรู้ไหมทุกคน เพราะว่าถ้าเราได้ UR มาแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าตู้มันจะวนหรือเปล่านะ แต่ UR ที่เราได้มาใช่ไหมทุกคน เราสามารถอัพดาวได้โดยใช้เศษสากลนะครับ ผมเรียกเป็นเศษสากลแล้วกันอันนึงหาก่อน จะเป็นเศษแบบนี้ เนี่ยสมมติเราเหลือ1เศษใช่ไหมทุกคนเนี่ยเราสามารถใช้ไอเศษแดงๆเนี่ยอัพได้ และเศษแดงๆนี้ก็สามารถหาได้ง่ายๆมากนะครับ ตามด่านตามกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆนู่นนั่นนี่โน่น แนะนำนะครับว่าเราควรสุ่มทุกตัวให้ตัน2ดาวมาก่อน แล้วเราค่อยเอามาเพิ่มดาวสำหรับใช้อันนี้เพิ่มเอานะครับ แต่ถ้าใครงบไปเยอะก็3ดาว4ดาวได้เลยตามที่ตู้ rate มานะฮะ แต่ถ้าใครไม่มีงบก็รอเก็บอันนี้ไปเรื่อยฟาร์มเป็นใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับ เห็นไหมสายฟรีก็สามารถอัพตัวให้ดาวโหดๆได้นะฮะ เห็นไหมทุกคน เราก็สามารถเอาเศษพวกนี้มาอัพขึ้นไปได้ โดยใช้เศษแดงๆนี้เราสามารถถูกอัพขึ้นได้ทุกระดับนะครับ ตั้งแต่ R ถึง UR เลยนะฮะ นี่ครับผมใช้เศษเดียวกันหมดนะฮะ นี่ครับทุกคนใช้เศษเดียวกันหมดเลยนะครับ คือเศษสีแดงนี้มันรวมไปในทุกเศษทุกธาตุเลยนะครับ R S R แล้วก็ SSR แล้วก็ UR นะครับ โดย4ขั้นนี้เราสามารถใช้เศษเดียวกันนั่นเองนะ ผมไม่แน่ใจว่าตัว UR นะครับ ผมไม่เคยเห็นว่ามันตู้มันจะวนกลับมาเลยนะครับ ตู้มันไม่เคยจะวนกลับมาให้ผมเลยที่ผมสังเกตนะครับ แต่ถ้าใคร มีข้อมูลสำหรับเกมนี้นะครับ บอกว่าตู้มันจะวนมาก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เพราะผมเห็นนะครับ ตอนสุ่มตัวละครเสร็จปั๊บ สุ่มอุปกรณ์ก็จะมาเลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผมนะครับ ทุกคนนะครับ เกมนี้นะครับ เราสามารถอัพได้เรื่อยๆเลยนะครับ อัพดาวเราสุ่มมา2ดาวก่อนก็ได้แล้วค่อยอัพดาวนะครับ แต่ถ้าเราแบบไม่อวยตัวนั้นเราก็ไม่ต้องสุ่มนะครับ เก็บดองไว้ดีกว่า ดองไปเรื่อยๆ ดองหยกไปเรื่อยๆนะครับ นั่นแหละ เก็บไปเรื่อยๆนะ สุ่ม5ครั้งนะครับผม ก็เสียหยกประมาณ 10,800 หยกเท่านั้น ถือว่าน้อยมากๆนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ คือเราเปิดเกมมานะครับ แนะนำนะครับว่าดองไว้เลยนะครับ 10,800 หยกนะฮะ ซึ่งตัวแรกก็จะเป็นซุนซุยนะครับ ตัวที่2น่าจะเป็นอิจิโกะขาวมั้ง ตัวที่2น่าจะเป็นปู่ยามะมั้ง ไม่ก็อิจิ แล้วก็อิจิโกะขาว แล้วก็อิชิโร่อะไรประมาณนั้นนะทุกคน ก็สีตัวนั้นก็จะวนอยู่ในตู้แรกๆนะครับ ผมจำไม่ได้ก็เดี๋ยวไปดูเอาอีกทีนึงไปดูเอานะครับ ทำไมถึงผมบอกอีกนะครับ ว่าทำไมเกมนี้นะครับ มันเล่นง่ายนะครับ เกมสายฟรี ก็เพราะว่าทั้งเซิร์ฟเกาหลีนะครับ แล้วก็เซิร์ฟ โกลบอล นะครับผม แจก VIP ฟรีเว้ยทุกคน โอ้ my god เพียงเราทำตามนี่ครับผม มันจะเป็นกิจกรรมปกติเลยเห็นไหมทุกคนอ่ะ V 200 เราก็ได้ฟรีๆแหละ 200 คือถ้าขยันเล่นนะครับ VIP จะขึ้นแน่นอนนะครับ เพียงเราแค่ขยันฟาร์มขยันเล่นนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเราสู้สายเติมได้ไหม อันนี้ต้องดูด้วยครับว่าสายเติมนี่เขาขยันหรือเปล่า หรือว่าเขาเติมหนักหรือเปล่า เพราะว่าทุกเกมนะครับ สายเติมต้องเก่งกว่าอยู่แล้ว ไม่งั้นเขาจะมีเกมสายเติมไว้ทำไมจริงไหมทุกคน แต่เกมนี้เป็นเกมที่สายฟรีเล่นง่ายนะครับ ไม่เล่นแบบมันเล่นง่ายมากๆนะครับแนะนำเลยครับโหลดมาเล่นกันเลยวันที่18นี้นะครับผมเตรียมตัวพร้อมเลยนะครับผมนักล่าวิญญาณทั้งหลายนะยมทูตพร้อมออกล่าแล้วนั่นเองนะครับผมวันที่18นี้เกมจะเปิดแล้วนะครับผมอย่าลืมโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ทิ้งเพจของเขาไว้นั่นเองนะครับเพียงไปกดติดตามข้อมูลข่าวสารมากมายนะครับผมเขาจะลงมาตลอดแน่นอนครับผมกับ Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำประมาณนี้เลยนะครับผมเป็น ข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วกันทุกคนถ้าใครได้ข้อมูลนิดนึงก็ช่วยกดไลค์นะครับผมและกด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมคลิปนั้นเป็นแรกอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad.